เหยื่อมาแล้วพี่
สวัสดีครับ พี่สนใจรถรุ่นไหนครับ
อ๋อ อ๋อ ไม่ครับ ไม่
Super Cub ก็ดีนะครับพี่ คันนี้ก็ดีไม่ใช่
อ๋อ
Forza 350
อ๋อ ไม่ครับ
คันนี้ก็ได้นะครับ CL 300นะครับ คันนี้ก็ดีนะครับ CBR 250 RR นะครับ
อ๋อ ไม่ครับ
ไม่สนใจเหรอคะพี่
ไม่มีตังค์
โถพี่ ไม่มีติดตัวซะหน่อยเหรอ
อ๋อ มีบาทเดียวได้ไหม
ได้ เอามานี่ ไปพี่